เมยเมยสวัสดีค่ะพวกเรา Maidreamin Thailand ค่ะ เย้ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวทีละคนก่อนเลยนะคะ เริ่มที่คนแรกเลยค่ะ
จีน่าจากคุสุคุสุเอค่ะ
เย้ จีน่าจัง ค่ะ มิวาโกะจากคุสึคุสึเอะค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะยูคารีนะคะ Maid Legend ค่ะ
เย้สวัสดีจ้า
ยูริค่ะ Party Maker ค่ะ
ยูริจัง
สวัสดีค่ะฟุยกิจาก Party Maker ค่ะ
ฟูยุกิจัง เย้ ค่ะพวกเรา Maidreamin Thailand นะคะ วันนี้ก็เป็นธีมของไทยมันนั่นเองนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าพวกเราใส่สายสะพายสีรุ้งนั่นเองนะคะ ค่ะก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ และเรานะคะก็ยังมีบูธ Maidreamin Thailand นะคะ มาตั้งไว้อยู่ที่โซนนู้นด้วยนะคะถ้าหากว่าท่านใดนะคะ สนใจเก็บของที่ระลึกไว้เป็นความทรงจำก็สามารถแวะเยี่ยมเยียนไปที่บูธของพวกเราได้นะคะ ค่ะแล้วก็ทุกท่านนะคะ อาจจะสงสัยว่า Maidreamin Thailand คืออะไรใช่ไหมคะ Maidreamin Thailand นะคะก็คือร้าน maid ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยร้าน Maidreamin นะคะ ได้มาเปิดให้บริการที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนสเปลชั้น 3 ด้วยนะคะ เย้ ค่ะธีมนะคะก็จะเป็นธีมปราสาทสีขาวชมพูค่ะ แล้วก็จะมีทั้งอาหารขนมหวาน เครื่องดื่ม live show แล้วก็ความสนุกอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะถ้าหากว่าท่านใดสนใจมาเยี่ยมเยียนพวกเราก็สามารถแวะมาหาพวกเรากันได้นะ เย้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นการแสดง unit พิเศษของแต่ละ unit นั่นเองค่ะ เริ่มด้วยเพลงแรกเพลงมุเกนไดโนเยรุของ unit คุสึคุสึเอกนะคะ แล้วก็ unit Party Maker กับ Maid Legend นะคะ เพลงมีดีมินค่ะ แล้วก็มีเพลงสุดท้ายด้วยแหละแต่ว่าขอเป็นความลับไว้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะรู้ว่าเป็นเพลงอะไรต้องอยู่ถึงเพลงสุดท้ายให้ได้เลยนะ เย้
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูการแสดงแรกของเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูด music start พร้อมกันเนาะ3 2 1 music start.